เป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะครับที่พวกเรานะครับ
อ่าครับ
จะดึงเอาความรู้ที่เราได้เรียน acting กันมาเนี่ยมามามาโชว์กัน
มันเกี่ยวยังไงครับพี่แบงค์อธิบาย
คือแบบว่าถ้าเราสมมุติว่าเรากลัวเนี่ยเราเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จริงๆไม่ได้กลัวจริงๆนะเป็นเป็นแบบความจริงเสมือนนะครับ
ไม่ไม่เห็นภาพเลยครับผมไม่เห็นภาพช่วย project เสียงให้หน่อยได้ไหมครับ
ประมาณนี้ฮะ
ผมว่ารีบเล่นอ่ะคนอื่นเขาหงุดหงิดแล้ว
โอเค
แล้วไงอ่ะ ต้องติดไอ้นี่ด้วยปะ
งานอย่างตัวเอง
เฮ้ย กลัว คือลงมา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แบ่งแบ่งแบ่งตัวกันได้ไหม
ไม่มาเหรอจ๊ะ
เบาๆนะเบาๆ
แรง
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยมันก็เร็วเหมือนกันด้วย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กำลังจะไปแล้วครับ โอเคป่ะ ไปแล้วนะฮะตอนนี้ ยังยัง <laughs> ตอนนี้นะครับอยู่ที่ความสูงกี่เมตรก็ไม่รู้นะฮะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ถึงใกล้ถึงยอดเขา
เอเวอเรสต์แล้วนะฮะ เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์ โอ้ โหมันมันมากครับ โอ้โหตาตีลังกาพูดอะไรไม่ออกเลย โอ้โห ถ้าใครไม่ได้มาอยู่บนนี้นะครับ ไม่รู้สึกแน่นอน ตอนนี้ ตอนนี้ส้มตำนะครับกำลังจะล่วงออกไปแล้ว โอ้โห มันมันมากครับ สุดยอดครับ มันมากครับ มันมากครับอันนี้ อยากไว้ทุกรอบอะฮะ
แต่ละคนนะครับผมก็จะมีหลักฐานในการร้องวีดไว้แตกต่างกันไป
อ้าวเดี๋ยวมาที่เต มาที่แบงค์ อ้าวสามคนพร้อมกัน
สามคน เดี๋ยวตอนนี้ฮะเราจะไปสนุกสดชื่นกับล่องตุงมหาสนุกนะครับผม ได้เปลี่ยนกันหมดทุกคนแน่นอนครับ
ตบมือต้อนรับค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
กับ
tempo-po
สวัสดีครับ
เปิดไมค์หน่อย
ครับสวัสดีครับ ครบสี่ตัวเลยใช่ไหมฮะ
โอ้ดีครบคนครับ
สี่คน
ไม่ใช่ใช่ขอโทษ
เออ
หมายถึงไม่
ไม่เออ
หมายถึงไม่
ไม่ไม่
อ่ะนะคะมาอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวเราให้ทำไม
เขาก็ไวเหมือนกันนะ
เขาเป็นศิลปิน
ครบสี่ตัวน่ะ
เขาต้องไว
เขาคนน่ะ
แล้วเธอพูด
หมายถึงไม่
พูดอะไรก็ต้องแบบว่าริงกันให้ดีถ้าไม่ดีแฟนคลับแฟนคลับตบ
ตบ
เออนะคะ
ตบปากแตกด้วยนี่ tempo-po
เอาละค่ะ ถูก
ก้มกราบสวัสดีรุ่นพี่เดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
นี่อะไรครับ
ฮิปโปโป
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดถ้าสวัสดีพี่โปโป้ไม่ทันขอให้กลับอีนี่
สวัสดีค่ะ
ทำไม อย่าใช้คำว่าอีนี่
เออ
ถ้ามันคับแค้นใจอย่าใช้บุกมีอะไรเคลียร์กันพูดกัน
อย่ามายุ่งฉันจะคุยกับแขกรับเชิญ
มีอะไรคุยกัน
พักก่อน
เอาล่ะโอเค
ให้แขกรับเชิญก่อน
อันดับแรกก่อนนะครับ tempo-po
ค่ะ
นั่งอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับรู้สึกคนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะแนะนำตัวเองต้องบอกก่อนว่าบางทีบุโกะเนี่ยจะไม่ค่อยชินกับศิลปินใหม่
แนะนำตัวเองกันหน่อยอะไรหน่อย ทำไมอ่ะ เออ ทำไมอ่ะ
ต้องบอกว่าก็ศิลปินหน้าใหม่ส่วนมากที่บุโกะจะรู้จักก็จะเป็นพวกสวลีปกาพันธ์
เออ อะไรรุ่นแม่พี่อะนะ นะเข้าใจป่ะ
มุกอย่าใช้อารมณ์ในการจัดรายการสิอย่าใช้อารมณ์ได้ไหมโอเคเริ่มต้นเลยนะครับว่าใครชื่ออะไรกันบ้างนะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เออนะ ค่ะ
โอเคไหมฮะ
เริ่มเลยค่ะ
ครับครับผม
ทุกคนหน้าตาเหลอหลามากเลยค่ะ
ใครดี
เริ่มจากชายหนุ่มคนเดียวก่อน
เย่
เออ
โอเคโอเคโอเคได้เลยครับ
เออ อ่าเชิญค่ะ
ค่ะชื่อชื่อ Oung-ing นะคะ จาก tempo-po ค่ะ
เออ
ครับ
เฮ้
ครับ ชื่อออฟครับ
บุก
ชื่อออฟครับ
รัวมือใส่คุณอ๊อฟครับ
ออฟครับ
แสนเก๋มาก
ครับแบงค์ tempo-po ครับ
ครับ แบงค์ tempo-po ครับ
จะตื่นเต้นเลยนักหนา
ครับกัน tempo-po ครับ
เป็นอะไร
ฮะ
นี่คือทั้งสี่สมาชิกวง tempo-po
รัวมือใส่นางรัวมือ
แล้วค่อยๆปล่อย ให้มันตายช้าๆจะขอได้ไหม ขอความเห็นใจ คนที่ไร้ค่า